ไตรกลีเซอไรด์สูง เพราะตับดื้ออินซูลินจริงไหม ใครที่กำลังมีปัญหาไตรกลีเซอไรด์สูง ฟังคลิปนี้ให้จบนะ คุณจะเข้าใจสาเหตุของไตรกลีเซอไรด์สูง และได้ทางออกด้วย หลายคนคิดว่าไขมันในเลือดสูง เพราะกินของมันของทอดเยอะ แต่จริงๆแล้วสาเหตุลึกๆ คือตับดื้ออินซูลิน เมื่อร่างกายดื้ออินซูลิน เซลล์ไขมันจะขยายขนาดขึ้น ซึ่งคนเอเชียมีแนวโน้มจะขยายขนาดของเซลล์ไขมันมากกว่าขยายจำนวน แต่พอร่างกายเก็บไขมันไม่ไหว ไขมันส่วนเกินก็ถูกไปสะสมที่ตับ กลายเป็นไขมันพอกตับ ตับที่มีไขมันพอกจะเริ่มดื้ออินซูลิน และเมื่อตับดื้ออินซูลินก็จะผลิตไขมันไตรกลีเซอไรด์ออกมาแบบควบคุมไม่ได้ และนี่แหละที่มาของไขมันในเลือดสูง เสี่ยงเบาหวาน เสี่ยงไขมันอุดตันในหลอดเลือด แล้วเราจะช่วยตับเรายังไงดี สามวิธีง่ายๆค่ะ หนึ่ง พยายามลดอินซูลินด้วยการทำ ไอ เอฟ ก็คือ intermittent fasting มีช่วงเวลาที่เว้นมื้ออาหาร ร่างกายก็จะได้พักจากอินซูลินด้วย แล้วก็จะได้เผาผลาญไขมัน สอง คุมคาร์โบไฮเดรตและเพิ่มไฟเบอร์ และ สาม คือลดการอักเสบในตับ ถ้าใครสนใจคำแนะนำลดไตรกลีเซอไรด์ลดดื้ออินซูลิน พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ กดลิงก์ที่ bio ด้านบนได้นะคะ